ข่าวหรือบทความนี้นะฮะผมเอามาจากกรุงเทพ เขาก็เป็นข่าวบอกว่า แบงก์ชาตินะชี้อานิสงส์ของการเปิดประเทศ ทำให้ธุรกิจโรงแรมทยอยออกจากโครงการพักทรัพย์พักหนี้ โอเค จะเล่าให้ฟังก่อนว่าโครงการพักทรัพย์พักหนี้คืออะไร นะครับโครงการพักทรัพย์พักหนี้คือโครงการที่แบงก์ชาติ ออกมาช่วยเหลือธุรกิจโรงแรมเป็นหลักเพราะว่าไม่มีรายได้อะไรเลย นะสมมติคุณเป็นเจ้าของโรงแรมอยู่หนึ่งไม่มีรายได้เลยไม่มีคนเข้ามาเที่ยวเพราะไม่อยู่ภูเก็ตอย่างเงี้ยมันปิดประเทศอะนะโครงการพักทรัพย์พักหนี้ของแบงก์ชาติก็คือคุณเนี่ยโอนโรงแรมเนี้ยให้เจ้าหนี้ไปเลย นะเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนกรรมสิทธิ์ไปเลยนะ เปลี่ยนกรรมสิทธิ์ เป็นเจ้าของโรงแรมน่ะให้เป็นเจ้าของให้ธนาคารไปเลยอ่ะเปลี่ยนชื่อเป็นเจ้าของคือธนาคาร นะแล้วก็แบงก์ชาติให้เวลา3ปีบวก1บวก1คือพูดง่ายให้เวลาทั้งหมด5ปี แต่ให้เวลา3ปีแรกก่อนถ้าต่อก็ต่ออีกปีละ1ต่อได้2ครั้งคือ3บวก1บวก1เพราะหลังจากที่คุณยกหนี้ยกโรงแรมให้ธนาคารไปเรียบร้อยแล้ว โอนชื่อเป็นธนาคารเรียบร้อยคุณกับธนาคารหมดหนี้หมดสินกันเลยนะไม่มีหนี้แล้วนะ หมดหนี้เลยนะ แต่ว่านะครับคุณมีสัญญาที่จะต้องซื้อคืนกับธนาคารได้ ธนาคารเอาไปขายให้คนอื่นไม่ได้ ต้องขายให้กับคุณคนเดียว ใน3ปีนี้นะ ถ้าเกิดเขาต่อให้อีก1บวก1ก็เท่ากับ5ปีใน5ปีนี้ธนาคารเอาโรงแรมคุณไปขายใครไม่ได้นะคุณต้องมาซื้อกลับได้คนเดียวในระยะเวลานี้ นะ โอเคให้ก็ดีนี่มาเป็นหนี้อยู่200ล้านโอนโรงแรมให้แบงค์ไปเลยแบงค์เจ้าหนี้หมดหนี้เลย นะแล้วก็มาขอซื้อคืนได้ที่2นะแต่ว่าเขาจะคิดเขาเรียก carrying cost carrying cost ก็คือ ต้นทุนที่มันถืออยู่อะนะเขาจะคิดคุณ 1% นะเช่นคุณเป็นหนี้อยู่200ล้าน 1% ต่อปีก็เท่ากับปีละ2ล้าน นะคุณยกโรงแรมให้ธนาคาร ผ่านไป2ปี คุณตัดหนี้กันที่200ปีหนึ่งดอกเบี้ย 1% ก็คือ2ล้าน2ปีก็คือ4ล้านคุณเอาเงินมา204ล้านแล้วคุณเอาโรงแรมกลับคืนไป นะ แต่ในระหว่างเนี้ยถ้าใครยังไม่มีเงินเอาโรงแรมออกไปคุณมาเช่าโรงแรมเขาได้นะ แรมกับธนาคารเพื่อเอาไปบริหารต่อได้ เขาจะต้องให้คุณเช่า นะ การที่คุณเช่าแล้วเนี่ยไอ้เงินค่าเช่าที่คุณเช่าเป็นค่าเช่าทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนไปเนี่ยเขาไปตัดเงินต้นให้ นะครับนี่คือหลักการคร่าวๆของทรัพย์พักหนี้คือเป็นอย่างนี้ นะ แล้วที่ผมว่าคนที่เอาโครงการคนที่เอาโรงแรมตัวเองเข้าโครงการพักทรัพย์พักหนี้เนี่ยตอนนี้แบงก์ชาติบอกว่าเผยธุรกิจท่องเที่ยวแห่ขอออกจากโครงการพักทรัพย์พักหนี้ ทั้งรายที่เข้าโครงการไปแล้ว และรายใหม่ที่กำลังจะเข้าก็ไม่เข้าแล้วนะ หลังจากที่เปิดประเทศดันยอดเข้าพักพุ่ง ล่าสุดยอดโอนทรัพย์เข้าโครงการ 4.6 หมื่นล้าน ทำไมผมถึงไม่เชื่อว่ามีคนออกจากโครงการพักทรัพย์พักหนี้เยอะตามแบงก์ชาติบอก เดี๋ยวอ่านข่าวนี้ให้จบก่อนแล้วเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง <coughs> นะครับ ก็นะเดี๋ยว คุณสุวรรณีเจษฎาศักดิ์ผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายนโยบายและกำกับสถาบันการเงินแบงก์ชาติ จากการเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวเนี่ยนะฮะ ส่งผลให้ธุรกิจท่องเที่ยวกลับมาฟื้นตัวได้ดี โดยมีอัตราการจองห้องพักบางแห่งปรับตัวเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะที่พักในเขตหัวเมืองใหญ่และเป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับส่งผลให้ธุรกิจโรงแรมขอออกจากโครงการพักทรัพย์พักหนี้หรือ Asset Warehousing แล้วหลายราย ได้รับอนุมัติเข้าโครงการเรียบร้อยแล้วก็ขอออกจากโครงการ และรายที่อยู่ระหว่าง การก็ไม่เข้าแล้ว ปัจจุบันเราเห็นว่าผู้ที่ขอออกจากโครงการพักทรัพย์พักหนี้เยอะขึ้น มีทั้งที่เข้าโครงการเรียบร้อยแล้วและที่อยู่ระหว่างการยื่นขอเข้าโครงการ โดยเฉพาะธุรกิจท่องเที่ยวในเขตหัวเมืองใหญ่หรือเขตท่องเที่ยว หลายรายและวันนี้เราเห็นคนเข้าโครงการน้อยลงหากเทียบกับช่วงธุรกิจที่รับผลกระทบจากโควิดใหม่ๆแต่ก็มีบางรายนะฮะที่ยื่นความประสงค์ขอเข้าโครงการ ว่าแบงก์ชาติบอกว่า มีหลายโรงแรมแล้วที่ขอออกจากการพักทรัพย์พักหนี้ คุณสุวรรณีบอกว่าด้วยกลไกมาตรการพักทรัพย์พักหนี้ของแบงก์ชาติได้ออกมาถือว่าออกแบบมาให้มีความยืดหยุ่นโดยสร้างกลไกให้เอื้อสำหรับลูกหนี้มีสิทธิ์ในการเช่าต่อ และมีสิทธิ์ในการซื้อคืนเป็นคนแรก ทั้งนี้นะครับหากลูกหนี้เปลี่ยนใจยกเลิกในการเข้าโครงการก็สามารถขอปรับโครงสร้างหนี้ด้วยวิธีอื่นๆได้ จากสถาบันการเงินเช่นขยายระยะเวลาการชำระหนี้ปรับการชำระเงิน ลดอัตราดอกเบี้ยแต่พูดเหมือนง่ายนะ <laughs> แต่ละอย่างที่พูดมันไม่ง่ายอย่างนั้นเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับโครงการ ทางเลือกหนึ่งที่เข้าไปช่วยในการแก้หนี้ นะครับ อย่างนี้เขาบอกว่าธุรกิจส่วนใหญ่ที่ขอออกจากโครงการขนาดก็ไม่ได้ใหญ่มากเพราะดูจากจำนวนรายที่เข้าโครงการมาแล้วกว่า300ราย วงเงินประมาณ 40,000 ล้าน และวันนี้เรายังเห็นแบงค์เข้าไปช่วยเหลือลูกหนี้ต่อเนื่องและแต่ละแบงค์ก็มี RM คือ Relation Manager ที่คอยช่วยลูกหนี้อยู่แล้วนะครับตามมาตรการต่างๆไม่ใช่เฉพาะพักทรัพย์พักหนี้เท่านั้น หน้าของโครงการพักทรัพย์พักหนี้ของแบงก์ชาติเนี่ยปัจจุบันมีสินทรัพย์ที่รับโอนไปแล้ว 46,916 ล้าน นะครับทั้งหมด346รายลูกหนี้นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ สำหรับวงเงินในโครงการพักทรัพย์พักหนี้ปัจจุบันเหลืออยู่เกือบ 5.5 หมื่นล้านบาทจากวงเงิน 100,000 ล้าน ใช้ไปแค่ไม่ถึงครึ่งเลยนะ ฟื้นฟูที่มีวงเงินเหลืออยู่ประมาณ 80,000 ล้าน จากวงเงินทั้งหมด 2.5 แสนล้าน เชื่อว่าจะมีวงเงินเพียงพอในการแก้ไขปัญหาสินเชื่อให้กับลูกหนี้ในระยะข้างหน้า ทั้งนี้นะครับหากวงเงินสินเชื่อ ภายใต้สินเชื่อฟื้นฟูเต็มวงเงิน 2.5 แสนล้าน ในช่วงที่เหลืออีกประมาณ1ปีก็สามารถโยกวงเงินจากโครงการพักทรัพย์พักหนี้มาดูแลลูกหนี้เพิ่มเติมในโครงการสินเชื่อฟื้นฟูได้ โอเคสรุปตอนนี้ โครงการพักทรัพย์พักหนี้ก็ยังมีโควต้าอยู่อีกประมาณ 50,000 ล้าน สินเชื่อซอฟท์โลนก็ยังมีวงเงินอีกประมาณแสนกว่าล้านนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ใครยังไม่ได้วงเงินซอฟท์โลนก็ไปกู้ได้ วงเงินซอฟท์โลนไม่กู้ได้ โดยสรุปนะครับ ที่ผมบอกว่าผมไม่เชื่อว่าพักทรัพย์พักหนี้มีคนออกจากโครงการได้ เยอะแยะไปหมดเลยในแบงก์ชาติบอกนะ เพราะอะไรรู้ป่ะ ก็ถ้าคุณเนี่ย นะครับโอนกรรมสิทธิ์ ให้ธนาคารแล้วอ่ะ นะโอนกรรมสิทธิ์ไปให้ธนาคารแล้ว สมมุติผมมีหนี้อยู่ธนาคารกรุงเทพแล้วกันผมมีหนี้อยู่กับธนาคารกรุงเทพ200ล้านแต่ผมมีโรงแรมอยู่ ริมกะตะเลยกะตะกะลนแหละภูเก็ตอ่ะ โอ้โรงแรมผมนี่มูลค่า300กว่าล้านอ่ะ คนมาเที่ยวไงไม่มีคนมาพักเพราะฝรั่งมันไม่มาไง นะ ผมบอกโรงแรมผมไม่มีเงินจ่ายคุณละผมยกโรงแรมนี้ให้คุณเลยแล้วกัน ผมเข้าโครงการพักทรัพย์พักหนี้ นะโอนชื่อเป็นของคุณไปเลย ก็ ตัดหนี้กันไปเลย200ล้านนะครับแล้วผมขอเช่าต่อนะ โรงแรมหมูให้เช่าต่อเดือนละ 200,000 200,000 ก็ยังไม่ไหวไม่มีนักท่องเที่ยวงั้นเช่าเดือนละแสนเดือนละแสนพอก้อมแก้ม เราก็ขอเช่าจากไอ้โรงแรมเก่าของเรานี่แหละอดีตโรงแรมเก่าเราเป็นของแบงค์แล้วก็ขอเช่า ไปเรื่อยแต่ เนี่ยแบงก์ชาติบอกว่าเนี่ยพอมีการเปิดประเทศขึ้นมา นักท่องเที่ยวเริ่มกลับเข้ามาแล้ว นักท่องเที่ยวกลับเข้ามาเต็มเลยห้องพักที่ภูเก็ตเต็มเอียดเลย โรงแรมคึกขึ้นมาบอกขอเอาซื้อคืนได้ไหม <laughs> คืนได้ไหม ถามจริงจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อคืนจากแบงก์อ่ะ ใช่ป่ะ มี2วิธีคือหาเงินสดไปซื้อด้วยการเพิ่มทุนหรือหาหุ้นส่วนรายใหม่ไปซื้อออกมา หรือ2ต้องไปกู้ธนาคารมาซื้อ นะ แนวทางที่2นี่คือคุณต้องกู้ธนาคารมาซื้อผมบอกไม่เป็นอะไรที่ค่อนข้างยาก นะครับ สมมติผมเป็นหนี้อยู่200ผมตีทรัพย์ชำระหนี้กับแบงก์กับกรุงเทพแล้วพอผมอยากเอาคืนผมไปหากสิกรเฮ้ยขอยืมเงินมึงสัก200ไปตัด แบงก์กรุงเทพหน่อยดิ นะทำได้เปล่าทำได้จริงเปล่า ทำได้จริงเปล่าผมถามจริงเหอะทำได้ด้วยเหรอ หรือเอาไปนอมินีมาซื้อก็ได้เอาไปตั้งบริษัทลูกมาปั่น statement ไปขอกู้ตัดออกมา มันก็ไม่ง่ายนะครับ <laughs> แบงก์มันก็สงสัยไปกู้ โครงการพักทรัพย์พักหนี้เนี่ยแบงก์อาจจะไม่ให้กู้เลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่ามันได้จริงๆเหรอวะที่เข้าโครงการพักทรัพย์พักหนี้แล้ว จะขอออกกันเยอะแยะไปหมดเลยเพราะเศรษฐกิจฟื้น ออกยังไงออกด้วยวิธีไหนไปกู้เงินที่ไหนมาตัดออก ไปเอาเงินที่ไหนมาตัดออก <laughs> นะเพราะฉะนั้นผมไม่เชื่อเลยไอ้ข่าวนี้จากกรุงเทพธุรกิจไม่ได้ว่ากรุงเทพธุรกิจนะ เชื่อว่าแบงก์ชาติพูดว่า อานิสงส์เปิดประเทศมันทำให้โรงแรมออกโครงการพักทรัพย์พักหนี้ได้เยอะขึ้นและออกมาเยอะขึ้นด้วย ไม่เชื่อเลยยังไงก็ไม่เชื่อนะครับ